เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย เราหยอดยาให้เราเอาน้ำออกด้วย ไม่งั้นไก่ไปกินน้ำมันก็จะทำให้ชำระล้างยาออก แล้วไก่มันก็จะไม่หาย เมื่อเราใช้ยาตัวนี้ ไปสักอาทิตย์หนึ่งก็จะเห็นผล และหายขาดได้เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่อง วิธีการรักษาไก่คอเป็นดอก หลายๆคนนะครับสอบถามกันเข้ามาก็มีเยอะมากนะครับ ว่าเขารักษาไม่หายนะฮะ <coughs> เมื่อเราใช้ไทเกอร์ฮอกเนี่ย นะครับ บางคนใช้ไทเกอร์ฮอกแล้วไม่หายนะครับมันเป็นเพราะอะไรนะคลิปนี้ก็จะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่า ทำไม ไทเกอร์ฮอกรักษาไม่หาย ผมรักษาทุกตัวนะครับหายทุกตัวนะฮะ และบางคนนะฮะที่เป็น ไก่เป็นคอดอกเนี่ยนะมันก็จะทำให้ ไก่ เสียชีวิตได้นะครับนะ ก็เอามาบอกเพื่อนๆกันว่าวิธีในการรักษาเนี่ย ไก่คอดอกมันเป็นแบบไหนนะครับนะ เมื่อเราดูปากนะ มันมีฝ้ามีอะไรเนี่ยนะครับ ให้เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะทำความสะอาดให้เรียบร้อย ถ้าจำเป็นนะถ้าจำเป็นให้เราปิ้นคอนะครับ นะ ปิ้นคอมันก็จะมีคลิป เก่าๆอยู่วิธีการปิ้นคอนะครับนะ วิธีการปิ้นคอพอเราปิ้นคอออกมาเนี่ย <coughs> มันก็จะมีฝ้าสีเหลืองๆพวกเนี้ยนะเป็นสะเก็ดสะเก็ดเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆนะ ขูดออกนะขูดออกให้หมดเลยขูดให้ถึงเลือดเลยนะครับขูดให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้สะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะเพื่อนๆนะ ด้วยแอลกอฮอล์นะครับ เช็ด ให้สะอาด นะครับ พอเราเช็ดสะอาดแล้วเนี่ยนะครับเราก็เอาไปเข้าสุ่มพอถึงตอนเย็นเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็เป่า ยานะหยอดยานะครับโรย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 ให้ทั่วนะครับ เราก็จะเสียบยาเข้าไปประมาณสัก1 เซนของหลอดนะครับ หลอดเป็นพวกหลอดกาแฟพวกนี้นะครับ1 เซนของหลอด โรยให้ทั่วคอเลยนะครับโรยให้ทั่วคอนะ ก่อนที่เราจะ เอาไปเข้าสุมเนี่ยนะครับให้เรา กินข้าวกินอะไรเสร็จสับเรียบร้อย นะครับแล้วก็ โรยยานะครับพอโรยยาเสร็จเนี่ยให้นอนเลยนะ เข้าผมเนี่ยนะมุ้งครอบเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะอย่าลืม <coughs> น้ำนะครับ น้ำเนี่ยเราเอาออกนะฮะเราเอาออกเราอย่าให้เอาไว้นะครับน้ำ พอเช้ามานะฮะเช้ามา เราก็ให้ข้าวตามปกตินะ ข้าวเปลือกนะครับ จะให้ดีเลยนะผมมีคลิปที่ทำข้าวเปลือกไว้นะครับ มันดีกว่าที่เราเอาข้าวเปลือก ซื้อมาแล้วเราไม่ได้ล้างไม่ได้ชำระล้างเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ระคายเคืองคอได้นะเราทำข้าวสูตรข้าวนะครับข้าวเปลือก เข้าไปดูคลิปล่างๆได้นะครับก็บอกเพื่อนๆนะครับ พอเราให้กินข้าวกินอะไรเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยนะฮะก็ตามปกติของเรานะเราก็ให้น้ำให้อะไร นะครับพอตกตอนเย็นเราก็ทำเหมือนเดิม นะทำเหมือนเดิม นะครับ เราก็ ดูปาก นะฮะดูคอว่ามัน เป็นไงสีเหลืองมีสะเก็ดมีอะไรในลำคอไหมนะครับ ถ้าไม่มีนะถ้าไม่มีก็เอา สำลี ทำความสะอาดนะครับคอทำความสะอาดคอเลยเมื่อเราทำความสะอาดคอเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆโรยยาเหมือนเดิม นะโรยยาแล้วก็เอาน้ำออกแบบนี้นะครับก็ประมาณ1อาทิตย์นะฮะประมาณ1อาทิตย์นี่น่าจะเห็นผลนะ ทำตามที่ผมบอกนะครับก็จะหายนะครับ ผมมา รักษา หลายตัวนะ คอเป็นดอกเรื้อรังผมก็รักษานะ เพื่อนเอา ไก่คอเป็นดอกเนี่ย คอดังด้วยนะครับคอดังด้วยคอเป็นดอกด้วยนะ เขารักษาไม่หายแล้วนะครับเอามาให้ผมรักษานะผมใช้เวลาเดือนหนึ่งหายนะครับเดือนหนึ่งหายนะครับ ก็จะบอกเพื่อนๆนะครับทำตามขั้นตอนเนี่ย เราก็ ปัดกวาดพื้นให้มันดีนะอย่าให้มีสิ่งสกปรกสะอาดเอาไว้เท่านั้นนะครับมันก็จะทำให้ คอเป็นดอกของไก่นี้หายไวขึ้นนะครับหายไวขึ้น ก็เอามาบอกเพื่อนๆกันนะ มันก็ไม่ยุ่งยากนะไม่ยุ่งยากนะครับเพียงทำตามขั้นตอนเนี้ยนะเพื่อนๆก็จะเห็นผลนะครับนะ ก็มีประมาณนี้ก่อนนะมีประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ